คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีทำเกียรติบัตรแบบคลิกเดียวได้เป็นร้อยใบใน Canva นะครับ
ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีทำเกียรติบัตรแบบคลิกเดียวได้เป็นร้อยใบใน Canva นะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็มีเทคนิคดีๆที่อยากจะมาขอแนะนำในส่วนของการทำเกียรติบัตรอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการส่งออนไลน์หรือพิมพ์แจกในเวลาเข้าอบรมหรืองานต่างๆนะครับก็จำเป็นจะต้อง มีใบประกาศถูกต้องไหมครับเวลาเราทำโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะพิมพ์ชื่อในใบประกาศทีละคนทีละคนนะครับทำให้เสียเวลานะครับวันนี้ ครูติ๊กก็อยากจะแนะนำเทคนิคนะครับดีๆที่ซ่อนอยู่ใน Canva นะครับก็คือการใส่ข้อมูลครั้งเดียวนะครับแล้วก็กดดำเนินการจากนั้นชื่อที่เราใส่เข้าไปนะครับ สามารถลงเข้าไปอยู่ในเกียรติบัตรได้ทีเดียวพร้อมกันหมดเลยนะครับจะมีวิธีการอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบช่องนี้ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้งห้าช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีการทำเกียรติบัตรแบบคลิกเดียวเป็นได้เป็นร้อยใบได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับอ่าเราก็เปิด Canva ขึ้นมานะครับเปิด Canva ขึ้นมาทีนี้ ในช่องค้นหาคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่าเกียรติบัตรลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็กด Enter นะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเกียรติบัตรต่างๆเยอะแยะเลยเห็นไหมครับนี่นะครับเราก็เลือกหาในแบบที่เราถูกใจนะครับ เลือกหาที่เราถูกใจ นะครับ สมมุติผมชอบแบบนี้ก็คลิกเข้าไปเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เลือกขนาด เอ สี่ หรือ เอ ห้า สมมุติเราเลือก เอ ห้า เรา เอ สี่ นะครับเราก็ติ๊กตรง เอ สี่ ตรงนี้กระดาษธรรมดากระดาษพรีเมียมอะไรก็ว่าไปแล้วก็เลือกกระดาษธรรมดาก็ได้นะครับจากนั้นก็ ปุ่มสีม่วงที่เขียนว่าปรับแต่งเทมเพลตตรงนี้แล้วก็คลิกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการ สร้าง เกียรติบัตรทั่วไปนะครับเนี่ยนะครับเราก็แก้ไข แก้ไขโลโก้แก้ไขข้อความต่างๆให้เป็นของเรานะครับนี่เรียบร้อยเอาลายเซ็นของท่านผอ.หรือลายเซ็นของหัวหน้าศูนย์หรือหัวหน้าอะไรมาใส่นะครับแล้วก็รางวัลอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ก็คือเราสามารถปรับแก้ได้หมดเลยในส่วนของเทมเพลตนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับสมมติผมทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นใส่ประมาณว่านี้นะครับทีนี้ปัญหาก็คือสมมุติว่ามีผู้เข้าอบรมกับเราประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ คนเนี่ยนะครับ ความยุ่งยากก็คือเราต้องต้องคอยมาเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มคำว่าทำหน้าซ้ำตรงนี้นะครับนี่ก็เลื่อนมาแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับทำไปเรื่อยแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยแบบนี้ อ่ามันก็จะค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็ เหนื่อยล้าพอสมควรนะครับในการเพิ่มชื่อไปเรื่อยทีละคนทีละคนจนกว่าจะครบ นะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็เลยมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับเป็นเทคนิคในการใช้ Canva ในการ พิมพ์ข้อความครั้งเดียวนะครับแล้วก็กด Enter นะครับชื่อผู้เข้าอบรมทั้งหมดก็จะมาปรากฏในเกียรติบัตรเราเลยนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเทคนิคนี้จะใช้ได้กับผู้ที่ใช้เป็นแบบโปรนะครับเป็นแบบ Canva Pro แล้วหรือ อที่เป็นครูอาจารย์ที่เป็น ในนามใช้ในนามขององค์กรวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็น education นะครับถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้อยู่นะครับก็สามารถใช้งานได้แต่ถ้าท่านใดที่ใช้เป็นฟังก์ชันแบบฟรีนะครับมันเวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันนะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับก็จะมีเงื่อนไขประมาณนี้นะครับแล้วเราถ้าต้องการอยากจะใช้งานเราก็คลิกที่ปุ่มสี ม่วงๆตรงนี้นะครับว่า เริ่มการทดลองใช้ฟรีสามสิบวันนะครับอพอเราใช้เสร็จแล้วเราก็ไป ยกเลิกการใช้งานก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการใช้งานแบบ ฟรีนะครับถ้าเราเป็นใช้ Canva แบบโปรแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับทีนี้เราก็ไปในส่วนของคำว่าแอปนะครับนี่หามองหาแอปนะครับ มีคำว่าแอปอยู่นะครับที่เป็นจุดเก้าจุดตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปที่แอปนะครับ อ่าพอคลิกไปที่แอปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าสร้างเป็นตรงนี้นะครับสร้างเป็นตรงนี้นะครับ อ่าก็คลิกเลยนะครับสร้างเป็นนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะ อ่า มี pop-up ขึ้นมาแจ้งเรานะครับว่าการสร้าง การสร้างงานหลายร้อยหน้าเนี่ยสามารถสร้างได้อย่างรวดเร็วจากแหล่งข้อมูลยอดนิยมจากไฟล์ Excel ก็ได้หรือจะเป็นไฟล์จาก ซี เอส วี ก็ได้นะครับนี่ถ้าเรา พร้อมข้อมูลแล้วก็กดตรงที่กรอกข้อมูลด้วยตัวเองนะครับหรือจะสามารถอัปโหลดข้อมูลก็ได้นะครับถ้าอัปโหลดข้อมูลไปนะครับประเภทที่ไฟล์ที่รองรับก็จะเป็นไฟล์ Excel เป็นไฟล์ ซี เอส วี และก็เป็นไฟล์ ที เอส วี นะครับ สมมุติเรากรอกข้อมูลด้วยตัวเองเราก็คลิกปุ่มนี้นะครับเป็นกรอกข้อมูลด้วยตัวเองก็คลิกเข้าไปเลยนะครับนะครับพอติ๊กเข้ามาแล้วเนี่ยครับก็จะมี pop-up แจ้งมาอันหนึ่งนะครับก็จะมีชื่อ นะครับเขาเขียนไว้ให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นอีเมลนะครับเป็นชื่อเป็นอีเมลไว้ถ้าเราต้องการอยากจะเพิ่ม คอลัมน์นะครับแล้วก็คลิกที่เพิ่มข้อความตรงนี้ก็คลิกได้เลยเห็นไหมครับก็จะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับคลิกก็เพิ่มเข้ามาแล้วแล้วก็สามารถแก้ไขเพิ่มเข้าไปนะครับ หรือเราอยากจะเพิ่มรูปเข้าไปในในเกียรติบัตรนะครับเป็นรูปผู้เข้าร่วมเนี่ยนะครับก็คลิกที่เพิ่มรูปภาพเนี่ยครับก็จะมีรูปภาพ image ก็สามารถ กดเพิ่มรูปนะครับเลือกจากรูปนะครับมาใส่ได้เลยนะครับเราก็สามารถอัปโหลดรูปภาพนั้นเข้าไปไว้ใน Canva ก่อนจากนั้นเราก็ บวกรูปเข้ามาแล้วก็มาเลือกหาได้นะครับอันนี้สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะใส่รูปภาพเข้าไปในใบเกียรติบัตรนะครับเป็นรูปของแต่ละคนแต่ละคนเลยก็สามารถทำได้จากฟังก์ชันนี้นะครับถ้าเราต้องการอยากจะลบออกไม่ใช้ก็ตรงพื้นที่ช่องว่างๆด้านบนหัวข้อตัวนี้ครับก็คลิกขวานะครับแล้วก็ใช้คำว่าลบคอลัมน์ตรงนี้นะครับก็คลิกออกไปก็จะลบหายไปเห็นไหมครับคลิกขวา ลบออกไป คลิกขวาลบออกไปอย่างนี้นะครับอ่าก็จะเหลือประมาณนี้นะครับเราก็สามารถพิมพ์ชื่อเข้าไปได้เลยนะตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับอ่าสมมุติอ่าอีเมลเราไม่ต้องใช้นะครับก็คลิกขวาลบออกไปนะครับให้เหลือแค่ช่องชื่อพอนะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อลงไปเลยนะครับ อ่าทีละชื่อทีละชื่อจนกว่าจะครบนะครับอ่าอันนี้วิธีแรกที่ครูติ๊กจะนำเสนอก็คือการพิมพ์ชื่อด้วยตัวเองลงไปในช่องนี้ก่อนนะครับอ่าเรามาพิมพ์ชื่อกันเลยครับอ่านะครับเมื่อพิมพ์ชื่อ อ่าลงไปในช่องชื่อเรียบร้อยนะครับอ่าครบทุกชื่อที่เราต้องการแล้วนะครับสมมุติผมผมกรอกไปสิบชื่อนะครับอ่าเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด อ่าปุ่มสีม่วงด้านขวามือล่างนะครับเขียนว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะกลับมาสู่หน้าเกียรติบัตรนะครับทีนี้เราต้องการอยากจะเปลี่ยนข้อความตรงชื่อตรงนี้นะครับเวลาเอาเมาส์มาแตะนะครับก็จะมีกรอบขึ้นมาให้เราเห็นไหมครับเราก็คลิกหนึ่งครั้งตรง ชื่อของคนนี้นะครับ ชื่อจากนั้นจะมีจุดสามจุดโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็คลิกที่จุดสามจุดนะครับเลือกคำว่าเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เราก็คลิกเชื่อมต่อข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกคอลัมน์ที่ชื่อว่าชื่อนะครับมา ก็คลิกเข้าไปนะครับพอคลิกคำว่าชื่อแล้วนะครับสังเกตจะมีสีม่วงๆเขียนว่าเชื่อมต่อข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะมีชื่อขึ้นมาตรงนี้นะครับจากนั้นกดดำเนินการต่อ นะครับนี่ ทีนี้เราก็มาเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับมีทั้งหมดสิบชื่อเราก็ ถูกเลือกทั้งหมดนะครับจากนั้น เราก็กดสร้างดีไซน์ตรงนี้ได้นะครับสร้างสิบดีไซน์นะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ ประกาศนียบัตรนะครับหรือเกียรติบัตรทั้งหมดสิบรายการมาให้เรานะครับเราก็เลื่อนเช็คความถูกต้องได้ครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ นะครับ ได้มาวัชรพลนุชแนวนุ่ม นี่มาหมดแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ชื่อทีเดียวนะครับแล้วก็คลิกนะครับจากนั้น ใบประกาศที่เรา เตรียมไว้ก็จะมีชื่อของผู้เข้าร่วม การอบรมหรือว่าชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม นำขึ้นมาเสนอให้เราเลยทันทีเราไม่ต้องไปพิมพ์ทีละชื่อทีละชื่อนะครับอันนี้ก็ เป็นในส่วนแบบแรกนะครับต่อไปนะครับครูติ๊กก็จะขอแนะนำในส่วนของถ้าเรามี ไฟล์ข้อมูลนะครับ ไฟล์ชื่อผู้เข้าอบรมอยู่ใน Excel นะครับ หรืออยู่ในนะครับ Google Sheet เราก็สามารถนำเอามาใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ครูติ๊กจะสาธิตให้ดูนะครับ ในส่วนของการนำข้อมูลเข้านะครับ การนำข้อมูลเข้านั้นนะครับ สามารถได้ทั้งไฟล์ Excel ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไฟล์ ซี เอส วี ก็ได้นะครับอลองไปดูกัน ก็จะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะครับ ทีนี้ในส่วนของการที่จะอัปโหลดข้อมูลเข้ามานะครับเราก็ไปเปิด Excel ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับลำดับที่เลขทะเบียนแล้วก็ชื่อนะครับชื่อสกุลก็ใส่ไว้ด้วยกันเลยนะครับนี่ ก็ยกตัวอย่างที่ ยี่สิบแปด คนนี้นะครับ จริงๆใส่ได้เป็นร้อยนะครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ตัวอย่างผมก็จะขอเพิ่มจุดเข้ามาอีกหนึ่งจุดก็คือในส่วนของเลขทะเบียนนะครับตัวอย่างแรกเนี่ยครูติ๊กไม่ได้ใส่เข้ามาเป็นเลขทะเบียนมาให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวอย่างที่ผมจะใส่เป็นจุดที่สองนะครับเราจะเรียกใช้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทีนี้พอสร้างใน Excel เสร็จแล้วเราก็เซฟนะครับเราก็เซฟธรรมดาเนี่ยแหละครับนะครับ บันทึกเป็น ตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ ผมผมตั้งเป็น ศูนย์ศูนย์สอง แล้วกันนะครับนะครับ ส่วนนามสกุลก็เหมือนเดิมไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ เราลองดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิด Canva เราขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนแรกเราไปที่กรอกข้อมูลตัวเอง เราก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาอัปโหลดข้อมูลเข้าไปนะครับ จากนั้น ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ใส่เลขทะเบียนจะไว้ตรงนี้นะครับ เลขทะเบียนจะไว้ตรงนี้นะครับ ชื่อก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เลขทะเบียนอยู่ตรงนี้ เราก็ไปอัปโหลดข้อมูลได้เลยนะครับ เราก็คลิกอัปโหลดข้อมูลครับ จากนั้นไปเลือกที่ เดสก์ท็อปนะครับ เลื่อนหา เมื่อกี้เราตั้งค่าว่ารายชื่อ Canva ศูนย์ศูนย์สอง ตรงนี้นะครับ เราก็กด Open เลยนะครับ นี่ก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดดำเนินการต่อตรงนี้นะครับ นี่ดำเนินการต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มา ทำเหมือนเดิมคล้ายๆกับวิธีแรกนะครับ ก็มาติ๊กที่ชื่อก่อนนะครับ จะขึ้นจุดสามจุดตรงนี้นะครับ pop up ขึ้นมาแล้วก็เลือกจุดสามจุดตรงนี้นะครับ เราก็คลิกคำว่าเชื่อมต่อข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คลิกเชื่อมต่อข้อมูล ทีนี้เราจะเอาอะไรไปเชื่อมนะครับ มีอยู่สามส่วนนะครับ ก็คือลำดับที่เลขทะเบียนแล้วก็ชื่อนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นชื่อเราก็ติ๊กที่ชื่อสกุลตรงนี้นะครับ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ในส่วนที่สองก็คือเลขทะเบียนอยากให้โชว์ตรงนี้นะครับ เราก็ติ๊กที่เลขทะเบียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจุดสามจุดที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลย ก็เชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ก็เลือกเลขทะเบียนนะครับ อ่าก็จะมาแล้วเชื่อมสองจุดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปดำเนินการต่อได้เลยตรงนี้นะครับ ก็คลิกปุ๊บนะครับ นี่ชื่อก็จะมาหมดแล้วเห็นไหมครับ อ่าชื่อมาหมดแล้วเราก็ไล่เช็คดูความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าว่ามีวรรณยุกต์มีอะไรผิดไหมนะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ เราก็สามารถสร้างได้เลยเห็นไหมครับ สร้าง ยี่สิบแปด ดีไซน์เห็นไหมครับอ่าคลิกเลยนะครับนี่ รอประมวลผลแป๊บเดียว นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไหมครับชื่อก็มาแล้วแล้วก็รหัสก็มานะครับตรงกันเรียบร้อยนะครับอ่านี่นะครับอันที่สองสมมติว่าผิดตรงนี้นะครับเราก็สามารถแก้ได้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ลบออกนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ตัวการันเข้าไปก็ได้นะครับสามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับเลื่อนลงไปนะครับเลื่อนเช็คไปเรื่อยนะครับ อ่าเช็คความถูกต้องนี่นายวสันต์อย่างเงี้ย การันหายนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเสร็จแล้วก็กดการันนี่ ก็สามารถแก้ไขได้เลยหน้างานตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับไล่เช็คดูอย่างเงี้ย นะครับณัฐนนท์ก็สามารถ อ่า อ่าแก้ไขได้เห็นไหมครับ อ่าเลื่อนมาอ๋อนะครับถ้าเป็นการันนี่จะมีปัญหานะครับก็ อ่านี่นะครับนี่ก็ไล่เช็คดูนะครับบางตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรบางตัวก็มีปัญหานะครับก็สามารถแก้ไขได้ อ่าดีกว่าที่เราจะมานั่งพิมพ์ทีละใบทีละใบทีละใบนะครับอันนี้ อ่าถ้ามีเป็นร้อยนะครับก็กดคลิกแค่ครั้งเดียวนะครับก็จะได้ อ่า เกียรติบัตรเนี่ยร้อยใบเลยนะครับแล้วก็มาเช็คความถูกต้องแบบนี้จะง่ายกว่านะครับอ่าจะง่ายกว่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็อาจะนำส่งไปให้ผู้เข้าอบรมก็ไม่ยากนะครับก็ไปที่แชร์ตรงนี้นะครับนะ ไปที่แชร์ตรงนี้จะมีสองแบบนะครับเราจะ คัดลอกลิงก์ไปให้ส่งไปให้ตามโซเชียลต่างๆก็ได้นะครับสมมติเราจะคัดลอกลิงก์ก็มาแตะตรงนี้ก่อนนะครับก็คลิกตรงทุกคนที่มีลิงก์นะครับนี่ทุกคนที่มีลิงก์ เราก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับไปแชร์เข้าไปนะครับก็สามารถส่งไปให้ กับทุกคนได้เช่นเดียวกันนะครับให้ทุกคนนั้นได้ไปหาใบประกาศของตัวเองนะครับหรือวิธีสองนะครับ เราจะไปดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับนี่ดาวน์โหลดก่อนเลย นะครับดาวน์โหลดทีนี้เราก็ จะมาเลือกว่าดาวน์โหลดทุกหน้าหรือทุกแผ่นหรือจะดาวน์โหลดไปเฉพาะบางคนก็ได้เราเลือกเอาทุกหน้านะครับ ทีนี้ ลักษณะของไฟล์ก็เป็นประเภทเราก็เลือกเอานะครับว่าจะเป็นภาพ JPEG หรือจะเป็น พี ดี เอฟ นะในที่นี้ผมเลือก พี ดี เอฟ นะครับจากนั้นก็เลือกดาวน์โหลดเลยนะครับก็คลิกดาวน์โหลดนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่รอสักครู่หนึ่งอ่า อ่าเสร็จแล้วนะครับครับเดี๋ยวดาวน์โหลดเราก็เอาดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเรานะครับจากนั้นเราก็ทำการแชร์นะครับสร้างลิงก์แชร์ไปให้ ผู้เข้าอบรมนะครับหรือเข้าร่วมกิจกรรมสามารถไปปริ้นใบประกาศของตัวเองได้นะครับเกียรติบัตรของตัวเองได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างใบประกาศแบบ ทำครั้งเดียวนะครับได้ทุกคนนะครับ แล้วก็มีชื่อที่เปลี่ยนไปและพร้อมใส่รหัสก็ได้นะครับทำได้หลากหลายเลยนะครับก็เป็นการประยุกต์ใช้ งานในฟังก์ชัน อของ Canva ที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะแนะนำนะครับให้กับเพื่อนครูและก็ผู้ที่สนใจอยากจะทำใบประกาศหรือเกียรติบัตรนะครับ ก็ฝากไว้วิธีการนี้นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำการจัดทำเกียรติบัตรหรือใบประกาศนะครับ แบบคลิกเดียวได้เป็นร้อยใบนะครับ ไม่ยากเลยใช่ครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับในการเตรียมการ เราก็จะได้ใบเกียรติบัตรพร้อมชื่อสวยๆแบบเลิศๆเลยนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยไปนั่งพิมพ์ทีละชื่อสองชื่อนะครับ อีกต่อไป ก็ขอฝากไว้สำหรับวิธีการทำแบบนี้นะครับ ไปลองทดลองกันใช้งานกันดูนะครับสำหรับคนที่อาจจัดการอบรมหรือเกี่ยวกับการทำเกียรติบัตรนะครับ ก็เป็นทริคดีๆที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามมี ห้า ช่องทางให้ติดตามนะครับ ก็ฝากทั้ง ห้า ช่องทางนะครับ ติดตามช่องเรียนครูติ๊กจะได้เป็นกำลังใจให้ครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
คลิกมา ฉันว่าคุณมีความรู้รออยู่อีกมากมากมาย